สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BanDyKit นะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกสุดยอดไซบอร์กสุด cool ที่ดื่มโคลาเป็นน้ำนั่นก็คือแฟรงกี้ช่างต่อเรือผู้เต็มไปด้วยพลังงานตลอดการเดินทางของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางแฟรงกี้ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการประดิษฐ์อาวุธและท่าโจมตีที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่เป็นมนุษย์กึ่งไซบอร์กสุดเพี้ยนจนกลายเป็นหุ่นยนต์สุดเท่ในปัจจุบันผมจะรวบรวมห้าท่าไม้ตายสุดปังของแฟรงกี้ตั้งแต่ช่วงที่เขายังไม่ได้เข้ากลุ่มหมวกฟางที่อยู่วอเตอร์เซเว่นจนถึงเหตุการณ์ล่าสุดอย่างเอ็กเฮดใครเป็นแฟนแฟรงกี้เตรียมโคล่าให้พร้อมแล้วไปดูกันเลยนะครับท่าที่หนึ่งแฟรงกี้ Knuckle ขอเริ่มจากอาวุธพื้นฐานที่แสดงถึงความเป็นไซบอร์กของแฟรงกี้ท่านี้เป็นการต่อยด้วยกำปั้นเหล็กที่ปล่อยออกมาจากแขนแฟรงกี้สามารถยิงหมัดที่เป็นโซ่ออกไปพันธนาการหรือโจมตีศัตรูจากระยะไกลได้ทันทีมันคือการโจมตีระยะกลางที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังในสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงเป็นการโชว์ศักยภาพพื้นฐานของร่างกายไซบอร์กของแฟรงกี้เป็นอย่างดีถึงแม้หลัง time skip แฟรงกี้จะมีอาวุธซับซ้อนขึ้นแต่แฟรงกี้ Knuckle ก็ยังเป็นเอกลักษณ์และเป็นท่าที่ใช้บ่อยเพื่อสร้างความประหลาดใจมาต่อกันที่ท่าที่สองนะครับท่าที่แฟนๆจำได้และต้องร้องว้าวนั่นก็คือโคล่า power coup de vent ในภาษาฝรั่งเศสแต่ภาคไทยที่คุ้นหูก็คือโคล่า power ท่านี้เป็นการใช้พลังงานจากโคล่าสามขวดที่เก็บไว้ในช่องท้องปล่อยออกมาเป็นลมบีบอัดความเร็วมันเป็นได้ทั้งการโจมตีที่มีพลังทำลายล้างมหาศาลและยังสามารถใช้ในการเคลื่อนที่หรือพุ่งตัวไปยังทิศทางตรงข้ามได้อีกด้วยตั้งแต่การทำลายล้างที่ เอ เอ เอส Lobby ไปจนถึงการใช้ต่อสู้กับศัตรูตัวใหญ่โคล่า power คือท่าไม้ตายหลักที่แสดงถึงขีดจำกัดของพลังงานโคล่าเป็นท่าที่อยู่คู่กับแฟรงกี้มาตั้งแต่ก่อน time skip และเป็นหนึ่งในท่าที่ทรงพลังที่สุดของเขาท่าที่สามนะครับหลังจาก time skip สองปีแฟรงกี้อัปเกรดตัวเองให้เป็นหุ่นยนต์สุดล้ำและได้อาวุธใหม่ที่แฟนๆตื่นเต้นนั่นก็คือแฟรงกี้ Radical Beam ท่านี้เป็นการยิงลำแสงเลเซอร์ความร้อนสูงจากฝ่ามือซึ่งมีพลังทำลายล้างเทียบเท่ากับอาวุธของกองทัพเรือเลยทีเดียวมันแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของแฟรงกี้ที่ได้เรียนรู้มาแฟรงกี้ Radical Beam กลายเป็นท่าโจมตีระยะไกลที่ทรงพลังที่สุดของแฟรงกี้หลัง time skip และได้ใช้ในการต่อสู้สำคัญสำคัญมากมายเป็นท่าที่เปลี่ยนแฟรงกี้จากไซบอร์กธรรมดาให้กลายเป็นหุ่นยนต์รบที่แท้จริงมาถึงท่าที่สี่นะครับเมื่อพูดถึงแฟรงกี้ยุคใหม่จะไม่พูดถึงหุ่นยนต์ยักษ์ตัวนี้ไม่ได้เลยเราจะกล่าวถึงอาวุธของแฟรงกี้โชกุนนั่นคือหมัดอันทรงพลังอย่างแฟรงกี้ช็อกกี้สตองไลท์แฟรงกี้โชกุนคือสุดยอดหุ่นยนต์รบที่แฟรงกี้สร้างขึ้นมาโดยท่าไม้ตายหลักอย่างการต่อยด้วยหมัดเหล็กยักษ์ถึงแม้จะเป็นหมัดเหล็กแต่พลังและขนาดของมันเหนือกว่าแฟรงกี้นัคเคิลหลายเท่าตัวแฟรงกี้โชกุนและหมัดเหล็กของเขาถูกออกแบบมาเพื่อต่อกรกับศัตรูขนาดใหญ่และกองทัพเป็นอาวุธพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นทำให้แฟรงกี้กลายเป็นอาวุธที่เคลื่อนที่ที่แท้จริงปิดท้ายด้วยท่าที่แสดงให้เห็นถึงคลังอาวุธที่ซ่อนอยู่ในตัวเขานั่นก็คือ Weapon Arm แฟรงกี้สามารถเปลี่ยนแขนซ้ายให้เป็นคลังอาวุธเคลื่อนที่ที่สามารถปล่อยทั้ง missile ลูกปืนไฟ หรือแม้แต่ปืนกลออกมาโจมตีคู่ต่อสู้ได้ ท่านี้ถูกนำมาใช้อย่างต่อเนื่องในการต่อสู้สำคัญ ซึ่งปัจจุบัน Weapon Arm แสดงให้เห็นถึงวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีของแฟรงกี้ที่ไม่หยุดนิ่ง และทำให้การต่อสู้ของเขามีความหลากหลาย และคาดเดาได้ยากขึ้น และนี่คือ ห้า ท่าไม้ตายสุดเท่ของแฟรงกี้ที่เราคัดสรรมาให้ชมกันนะครับ ตั้งแต่แฟรงกี้ Knuckle ยุคแรก จนถึงลำแสงสุดล้ำอย่างแฟรงกี้ Radical Beam แฟรงกี้ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง การผจญภัยของเขาสอนให้เรารู้ว่าการมีโคล่าและพลังงานเต็มเปี่ยม สามารถพาเราไปสู่การสร้างสรรค์และขีดจำกัด และเพื่อนๆล่ะครับชอบท่าไม้ตายไหนของแฟรงกี้มากที่สุด คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ หรืออยากให้เราไปเจาะลึกท่าไม้ตายของตัวละครอื่น ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะครับ